กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง เมื่อคืนนี่ขนเฟืองพี่น้องเอ้ยแล้วเป็นที่เรียบร้อยพอน้องบิวแล้วก็ น้องๆหลานๆแหละพี่น้องเอ้ยขนซอยกันคนละไม้คนละมือ ซอยกันขนคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย จนแล้วสำเร็จเนาะเต็มห้างเป็นที่เรียบร้อย บิวไปใช้น่ะ เออเอามองมาในเด้อในอันในกระจวยนะฮะในกกเสียวฮะเด้อ เอามาเบิดหันแหละ ว่าสิไปหาอยู่หากินกับ ซุมเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยซุมน้าบ่าว ซุมเพิ่นว่าสิไปเซ ไปเซกะ ก็สิมี กุ้งหอยปูปลาแหละเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตามแม่น้ำลำเซบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินตามธรรมชาติ ก็จักสิได้หยังแหน่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิ พากันไปหาอยู่หากินมื้อนี้ เพิ่นว่าสิไปงมหอยจับหอยบ่ น้าบ่าวเพิ่นก็
สวัสดีพี่น้อง
ว่าสิไปกับซุมน้าบ่าวแหน่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฒ่าแม่ จักสิได้ส่ำใดดอกพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย อืม มาทางนี้ก็พากันเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ
สบายดีพี่น้องกำลังจะกินสมตอนเช้า
อ๋อ
สบายดีปะลุง
ได้มาแงวมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
ได้บางแง่มาแล้วเพราะว่ามันละอยาก
มื้อนี้จัดแต่เช้าๆเลยน้องแพรแน่
กินแล้วบัดนี้
น้องชันติพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อดบ่ได้เพิ่นว่ายั่วน้ำลายแฮง
ของแนวเอามาอ้างอยู่เนาะอยากกดบ่ได้แหล้ว
อืม
น้องเอ้ยอดบ่ได้เลย
ว่า
อืม อืม โอ้ยพี่น้องเบิ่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 ง
จักบักแงะบ่จักบักไผ่พี่น้องเอ้ย
นี่
ออกมาอะไรเนี่ย
ปาโถ ยั่วน้ำลายแต่เช้าแท้เนาะ
หมักไฟกับผู้
ขล้นฉันติ
โอ้
โอ้
ดีปะลุงเลย
คือ
คุกแจ่วพี่น้องเอ้ยมักแงวคุกแจ่ว อืม แซ่บนำกันพี่น้องเอ้ย อืมตะกี้ว่าสิกินตอนเพลอดบ่ได้ว่ะ
ไม่
กินข้าวแล้วหนำเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อกินหมักแง่นำกันเด้อ
อืม
อร่อยพี่น้อง
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่น้องแพ็ค ยกพวก
มะแงว มะแงวคลุกแจ่วแจ่วน้ำปลาเนาะ
แม่น โป้โป้เลยเนาะไอ้เจ้าโยกน้องแพร
อื ม
อาจจะบอกกินผัดอ้นมาไว้อยาก
มันก็แซ่บอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
มาเด้อบ่ตาย
ตอนนี้น้ำลายไหลน้ำไหลพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิพาไปเลาะ
เบอร์
แม่น้ำซีพี่น้องเอ้ย
หมักไผ่กับโห
งมหอยพี่น้องเอ้ยที่รอ
แม่นแหละ เฮาสิงมปลาพร้อม
บ่ตายสิงมปลา
เออถือแหไปงมปลา
อืม
ปัดต่อ
โอ้
แซ่บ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 
อืม
มาเด้อแม่น้องแพร
ยันไปไวมาสะ
ของแนวอยากแต่เศร้าเนาะ
ลูกกระทันหัน
อืม
ยันเป็นโรคกระทันหันยันเป็นโรคไปไวมาสะ
แซ่บแซ่บแม่น้องแพร
แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย
ไม่เห็นแจ๊
บ่ตายอื้นน้ำลายอยู่
อืม
บ่ตายก็อื้นน้ำลายน้ำพี่น้องเอ้ย
ไว้ใจเองก่อน จำไว้
อ๋อโต้โห ดึกแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย สิแหละคันเอามาเห็นแล้วก็อยาก
บ่ตายยังบ่ทันได้อัน กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยแต่ยังอยากกินหมักแงวเลย
ของแนววันเอามายั่วแต่เศร้าคืออยากแล้วเนาะ อืม งมหอยเลย <laughs> เป็นงมหอยยัดไปไปไป
แรงขึ้น แรงขึ้นตะวัน
เจ๊บ่แหละ
พอดีอัน ยังเปิดอยู่นะ
อืม
พาอันพาเจ็บท้องพอดีขี่จะน้ำ อืม ปลาตายกำลังสิอยาก ปลาตายปลาตายกำลังจะมากิน ยื่นน้ำลายอยู่โทรหาไอ้เต่าลูกมันบอกมา
โทรศัพท์นี้
ไปลงมา มันแตก หน่วยมันแตกแม่
หวานได้ หวานอยู่
หน่วยมันแตกหำในหวาน
อือฮึ ปาดตะ
ใช่บ่น้องแพ้
โอ้ย จักหวานบ่หวานพี่น้องเอ้ยหวานนี่ไปขึ้นจะส่งขาด ส่งจนขาด
ไปเกิดกับหลานดิ
พากันไปขึ้นจะส่งขาดวานนี่พี่น้องเอ้ย
เราตายจนสงขาดไปขึ้นกับน้องแพร แม่เกี่ยวเขาน้องแพรไปขึ้นมาอันนะกับนาบ่าว
กกตัวล่มพัดอันนั้นเนาะ กกตัวล่มบ่ทันชุกเนาะ
ได้ปะนะ
หลาย ให้น้องบิวเอามองขึ้นมานำพี่น้องเอ้ย อืม
อืมแม่น้องแพรก้อยอีกเลย
อื
ว่าสิบ่กิน
มมาสิบอกกินว่ะไม่ต้องแพ้อดไปไหว
อดใจบ่ได้
กินแม่น้องบิวเออแม่นน่ะ
พอหันแหละมา
กินน้องบิว กินกินกิน
อ่าเธอแม่น้องแพรเฮ็ดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
น่าจะช่องสอบกินแหละ
จัดแต่เช้าพี่น้อง
เห็นเลยเปรี้ยวปาก
อดบ่ได้เนาะ
มันก็พากินเนาะ
เห็นแล้วอดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เห็นเลยเปรี้ยวปากอดบ่ได้ข้ามใหญ่รถปะลุง
ว่าสิบอกกินผัดอดบ่ไร
อืม
น้องบิวกิน
เฮ้ย น้องสติกินกินเท่าไหร่จักหน่วยกินเท่าไหร่จักใน
กินเทละหาใน พอกินยาสองเม็ดว่าอื่นบ่ลงว่ะ
บัดกินยาสองเม็ดกลืนบ่ลงพี่น้องเอ้ยบัดกินมาแง้วหาหน่วยยังกลืนเอื้อก
น้องต้านกินมังกินมังอะไรกินมักข้อเทื่อละสิบห้านายพู เทื่อละสิบห้านายจะล้นบ่วง
กินยาเม็ดหนึ่งคือบ่ลง
กินยาเม็ดหนึ่งอื่นบ่ลง โอ้แม่น้องแพนให้กินยานี่ซักยาดีกว่า
อืม
เป็นหยังเฮากินยาแล้ว ต้องของแม่น้องแพงเป็นตาแซ่
เอากินเลยกินเลย เป้าตาม
ชดนี้มีแต่แจวบ่ได้มีดอก
อืม
แกใส่แกใส่แกใส่
เอาใส่เอาใส่
ชุดมีแต่แจ่วไว้เนาะ
จุดแจว
เวลาคน
เบิ้งนี่พี่น้องนี่
เวลาคนก็กลืนน้ำลาย
นี่พี่น้อง อุ้ยพี่
มาเด้อแจ่วปลาแดกตัวเดียวแจ่วปลาแดก
เวลาคนก็กลืน
สติ
แซ่
น้ำลายนำเลย
กินแจ่วน้ำปลาแม่น้องแพรบ่กินแจ่วน้ำปลา
บๆพี่น้องเอ้ย แกะใส่ไปสิเลยพี่น้อง โอ้
แม่น้องแพรบ่กินแจ่วน้ำปลาแม่น้องแพรกินแจ่วปลาแดก
สติก็อยากนะสติกะ
อ้าวตัวพี่น้องเอ้ยกินไปแล้ว กินบ่ได้
อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย
อยากอยู่ โอ้หวานยอดเนี่ยเป็นอีก เป็นว่า พอเลยเด้อเฮา
ถอยเลยพี่น้องเอ้ยกินหลายเลย
อย่าเผาพ่อ <laughs> บอกแล้วอย่าเผากินอย่าเผากิน
กินแต่ละหน่วยสองหน่วยเลย ชิมหานายบ่บ่ใครอยู่ดอกนายบ่คอมันยังนายน้อยกว่านายเย็น
แต่ขนอได้ก่อนจะของความขนอ
ใส่แต่รสดี ได้รสดีเป็นใส่เลย
แต่แต่โอเค
ของกาแฟนี่แซ่บ
หวาน
อร่อย
สวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุมทุกคนเลยพี่น้องเด้อ
ส่งกันขา
ไปขึ้นต้นบางแง่ว่านี่ส่งมาตายจนขาดเป้า
นั่งลงนี่นั่งลงนี่
เย็น
น้องขาแต่น้องเต่า
อืม
จักหน่อยก่อนเขาเดียว
แซ่บพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องพี่น้องเอ้ย
มาเด้อปลาลุงเอ้ยกินหมักกินชมน้ำกันรอบเช้า
ไปก็เด้อปลาลูกเลย
อดไม่ไหว
จะปีลาแหละ
มากกว่าตาเกี่ยวลือ
ลุงแพงยังไปลูกเอาอะไร
น้ำกันลูกเลย
เอามาแง่มันก็บริสมแห้งพี่น้องเอ้ยเป็นธรรมดาธรรมดา
วันนี้กินพี่น้อง
มาดูกระตานะ
มันบกเปรี้ยวเกินไปนะ
อืม
เพิ่งกินหมกไผ่ก่อน
บ่ตายมาไผ่กระยากมาแง้วกระยากเอามึง เจ้าเอา
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นั่งเบิ่งหมูกินนั่นก็ยังอยาก
ยังอยากอยู่พี่น้องเอ้ยบอกกล้ากินหลาย
ยี่ไรบ่ได้เท่าเลย
ยันโลกไวๆมาซา
ลูกอุจจาระ
อย่าดอก อย่าดอก
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เท้าแม่ก็ไป
ล่าแหละพี่น้องเอ้ย กินไรบ่ได้
เท้าแม่เท้าแม่ก็ไปไปป่า
ยายก็จิไปป่าอันงมหอยน้ำเขาย่านไปไวมาซาพี่น้องย่านแล่นบ่ทัน
บ่ตายก็ไปป่า
โอ้ยอย่าว่าอย่าว่า
ยังแต่เฮาอยู่เฮือน ของน้ำเป็นของเฮามื้อนี้บ่มีใครญาติ
เอาต้องกิน
เอาต้องกิน
ช่องบ่แต่ช่องห้องเลยสิ
สองห้องห้องน้ำเป็นของเฮา
ยังไงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าวลิ้นว่าวหัวกันเสียพี่น้องเอ้ย
ไว้ นั่งรอบเช้ากินสมก็เว้ากันในนี่แหละเนาะ
พอดีอภัยเอกเพิ่นก็ขึ้นมาลิ้น
ซื้อน้ำมัน มองปลาซิวกันได้
ฮาตะ
เนี่ย
น้องบิวเอาเถื่อละ สามงิมสี่งิม
อืมแซ่บๆนำกันเด้อ
ใช่
แจ่วกัน
อืม แบบ
เอา เอาไปเนาะ บอกก็พอแล้ว
ของลายแล้วในเรียนอะไรก็
อืมพี่น้องเอ้ยเปิดคำใหญ่
ท้องบ่ตายบ่บอกว่าพอแล
อืม้
ว
หลานแพ้มันเป็นนางเห็ดอันอาปากทีวีอยู่
เดี๋ยวไฟก่อน
อือฮึ
เดี๋ยวเหนียวๆพี่น้องเอ้ย
ขาดแต่ผักบัวแดง
อืม
หอมแดง
แซ่บ
ผักบัวแดง
บ้านเฮากับบ้านเฮาหอมบัวแดงเนาะ หัวหอมแดง ขาดแต่หอมแดง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลา <laughs> ลาไปใส่สงก่อน ไปงมหอย
เลย
ในกระตาก็ยังหลายเติบอยู่พี่น้อง
บ่มีผู้ใดอยากกินน้ำบ่ พี่น้องนี่เนาะ
เอากระตาใหญ่มันก็ไม่ทำ
เด้อเว้ยพี่น้อง
ตามันเลยเชี่ยใหญ่เอาดิ
ยังหลายยังหลายพี่น้องเอ้ย
ตามันเลยเชี่ยใหญ่เอาได้เอาบ้อง
เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาคควรแล้วเนาะ อาสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง